สามช่าฮาทั่วไทย จุ๊จุ๊
โอเคโอเค โอ้โหงานดีๆทั้งหลาย โอเคโอเค นี่ไปแล้ว ขอบคุณครับ เฮ้ย ใครนะเก๊ก เก๊กใครอะ
โคตีโคพ่อโคตี โอ้เตี้ยงกูถามนี่ พักโคตรสวยเลย โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ พวกเราแจ๊ส สปุ๊กนิค ปาปิยอง กุ๊กกุ๊กสวัสดีพิษณุโลกอีกแล้วครับ บ้านคนอื่นใหญ่โตมโหฬารบ้านกูแคมป์คนงานสร้างจากสังกะสี คนรวยกระซิบกันกังวานทั้งปัตตภีคนจนตะโกนทั้งทีใหญ่ไม่มีใครฟัง ลองจับหัวใจนั่นไงยังไม่หยุดเต้น มันยังเต้นตุ๊บตับนี่แหละความหวัง บางทีเมืองบนอยากลองของเราบ้าง ก็ช่างหัวมันกัดฟันก้าวต่อไป เจ็บหรือจนอย่าบ่นเพื่อย่อท้อ น้ำตาคลอบอกไม่เลยยังไหว ลุยของคุณไม่ต้องสนหน้าไหน เพราะใจกูยังได้อยู่ ต้นทุน
สุดสกาวส่องแสงเรืองรองนับเราเธอ เธอเหมือนพรศักดิ์ส่องแสง วันนี้เธอหายลับไปจากดวงตาฉันมองไม่เห็นดวงใจเธอนั้นจะเหมือนดวงดาวที่คอยนี้ มาที่โลก ข้างหลังยองๆร้องเพลง เราก็ entertain ให้ทุกคนมีความสุขเท่านั้นเอง ขอบคุณจากใจนะครับที่เมตตาตลกคาเฟ่อย่างผมทำให้ผมมีวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ365 วันไม่จะเป็นวันของใครก็ไม่รู้ แต่365 วันนั้น ใครที่ท้ออยู่ฟังผมนะครับสักวันต้องเป็นวันของมึงขอบคุณสำหรับเพลงนี้24 พฤษภาคมพิษโลกเลิก
ไม่อยากไปฟังคำคนตามต้นแฝง ว่าหัวใจของเข้มจะไปถึงเส้นใจ
กูไม่แค่คำคนกูไม่สนคำด่ามีคนรักก็มีคนเกลียดน้องเอ้ยธรรมดายังไม่มีคนเหยียบยังไม่มีคนอิจฉาไปเจอเยอะน้องเอ้ยนั่นแหละเป็นซุปตา
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สามช่าฮาทั่วไทยด้วยครับต่อไปคลิปอะไรฝากติดตามนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ